สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้สายหวานค่ะ พามาดูไม้ใบสีชมพูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆของเขาที่เห็นตรงหน้านี่ก็คืออโกรนิมานะคะอโกรนิมาช้างแดงค่ะ แม่ดอลล่าเลี้ยงไว้ แล้วก็ตอนนี้ฟอร์มเขาแบบมาเต็มมากนะคะ สีสวย วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม ความสวยงามของอโกรนิมานะคะ ต่างๆที่แม่ดอลล่าเลี้ยงไว้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็มีกระถางเล็กกระถางน้อยนะคะ ที่ขยายพันธุ์ไว้ การขยายพันธุ์ของแม่ดอลล่าก็คือการหักกิ่งนะคะ หักกิ่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้ก็หักไปเลย แล้วก็ไปชำน้ำนะคะ ตามที่แม่ดอลล่าเคยเคยทำคลิปไว้ก็คือหักกิ่งได้แล้วก็หาขวดน้ำมา แล้วก็ หาเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เอาฟองน้ำมาล็อกกิ่ง ให้แน่นนะคะ ตอนตอนที่เราเอาเขาชำน้ำนะคะ ก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละค่ะ เราก็แค่มาดูระดับน้ำ ถ้าน้ำยุบลง เราก็เติมน้ำจนกว่ารากเขาจะเดินนะคะ ง่ายมากค่ะ ตอนนี้คือกัดสีสวยมาก อโกรนิมาช้างแดงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สีชมพูหวานๆเลยค่ะ แล้วก็มีดอกสวยๆนะคะ นี่ค่ะ นี่คือดอกอโกรนิมาช้างแดงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตามที่ศึกษามาก็คือข้างในนี่เขาจะมีเมล็ดนะคะ เราสามารถที่จะขยายพันธุ์โดยเมล็ดได้นะคะ การขยายพันธุ์อโกรนิมาก็โดยการปักชำกิ่งนะคะ ลงดินลงน้ำหรือการ ชำกิ่งแล้วก็ใช้การควบแน่นนะคะ นะคะ หรือว่าการแยกเหง้าแยกหน่อทำได้หมดค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่วิธีที่ถนัดนะคะ ตอนนี้แม่ดอลล่าก็มี สามสี่ กระถางเลยค่ะ อโกรนิมาช้างแดง ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ต้นแม่นะคะ คือต้นแม่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแม่ดอลล่า อ่าหักกิ่งมาชำน้ำแล้วก็ พอเขาเกิดรากก็เอามาลงกระถางนะคะ ตัวนี้ก็คือลูกๆของ ต้นแม่นะคะ ที่แม่ดอลล่าขยายพันธุ์ไว้นะคะเพื่อนๆ สีสวยมาก สีหวานค่ะเพื่อนๆ สีหวาน งดงามนะคะ ถ้าใครชอบไม้ใบสีสันสวยๆนะคะ ก็แนะนำตัวนี้เลย อโกรนิมาช้างแดง หรือประเภทอื่นๆนะคะ เขามีหลายสายพันธุ์ค่ะ ไปเลือกดูซูเปอร์เรด สุขสมใจปอง หรืออะไร แล้วแต่ชอบค่ะนะคะ การขยายพันธุ์อโกรนิมาก็จะใช้วิธีนี้โดยหลักทั่วไป ทุกสายพันธุ์นะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ ดินก็ใช้ดิน อ่า สูตรเดิมๆของแม่ดอลล่านะคะ ก็คือดินหมักใบไม้ค่ะ ผสมปุ๋ยคอก ด้านล่างแม่ดอลล่าก็โรยด้วยด้วย อ่า ไอ้ด้านล่างก็รองด้วยพวก อ่า เศษถ่านเนาะ กระถางแตกหรือว่าอิฐหักนะคะ อ๋อ เขาให้หน่อนี่ หวี ให้หน่อตั้งสองหน่อนี่เพื่อนๆ แล้วทีนี้วิธีการที่ทำให้ใบเขาสวยนะคะ สีสวยแม่ดอลล่าโรยผงชูรสนะคะ อ่า ถ้าไม่ลืมก็อาทิตย์ละครั้งค่ะ ถ้าลืมก็สองอาทิตย์ครั้งหรือเดือนละครั้งนะคะ บริเวณนี้นะคะ หนึ่งช้อนชา ใบเขาก็จะสวยเด้งนะคะ กัดสีได้แจ่มๆเลยค่ะ การเลี้ยงก็เลี้ยงในร่มเลยค่ะ เลี้ยงในร่มนะคะ แม่ดอลล่าจะเอาไว้แบบใต้ชายคาของตัวอาคารเลย เราสามารถที่จะเอาอโกรนิมาเนี่ยเข้าไปวางในตัวในตัวอาคารได้นะคะเพื่อนๆ เขาเป็นไม้ที่ชอบชอบชื้นแต่ไม่แฉะนะคะ ชอบน้ำอยู่แต่ว่าอย่าแฉะนะคะ แล้วถ้า ถ้าจะให้ดีนะคะเพื่อนๆ เราต้องสังเกตดินที่ปลูกเนี่ย ถ้าเขายังมีความชื้นอยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยปั้นติดอย่างเงี้ย เราไม่ต้องรดน้ำนะคะ จนกว่าดินของเขาจะแบบความชื้นน้อยลงมาก เราก็รดน้ำแบบนั้นคือการเลี้ยงแบบแห้งอโกรนิมาจะจะโตได้ดีนะคะ ตามประสบการณ์ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ ตัวนี้คืออโกรนิมาช้างแดงนะคะ ตัวนี้ก็ช้างแดงเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย ชมพูชมพู ถ้าเขาแบบ กัดสีได้ได้เต็มเต็มนี่ก็คือเต็มใบเลยนะคะ เป็นสีชมพู ส่วนตัวนี้คืออีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ แม่ดอลล่ารอดูเขากัดสีอยู่ค่ะ เพราะว่าตัวนี้ก็คือบอสเอามาฝากนะคะ ถ้าไม่ใช่หลักทรัพย์ก็เป็นสุขสมใจปองนะคะ รอลุ้นอยู่ค่ะ เขากำลังกัดสีนะคะ เขากำลังกัดสี ตัวนี้ก็คือบัลลังก์ทองนะคะ ตัวนี้คือบัลลังก์ทองค่ะ อโกรนิมาบัลลังก์ทองนะคะ เห็นไหมคะ สีเหลืองทอง สวยงามค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชอบสีฉูดฉาดก็ตัวนี้เลยค่ะนะคะ ก้านขาวนะคะ ก้านขาว ขาวแบบสว่างนะคะ ขาวสว่าง ตัวใบจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ก็คือชำ ชำดินนะคะ แม่ดอลล่าชำดิน ได้มาสองกิ่ง กิ่งนี้นึกว่าจะไม่รอดนะคะ กับรอดค่ะ รอดนะคะ กำลังแบบ อ่า ให้ฟอร์ม เริ่มสวยแล้วค่ะ ตัวนี้คือ บัลลังก์เงินนะคะ บัลลังก์เงินอโกรนิมาบัลลังก์เงินนะคะ สวยค่ะสวยมากสำหรับใครที่ชอบแบบ ไม้ใบที่สีสีไม่ฉูดฉาดนะคะ ตัวนี้เลยค่ะแนะนำ อ่าเขาโชว์ก้านเหมือนกันค่ะโชว์ก้านโชว์ใบนะคะก้านของเขาก็เป็นสีสีขาวสว่างเหมือนกับอโกรนิมาบัลลังก์ทองเลยค่ะคือก้านใบเนี่ยเห็นไหมคะเหมือนเหมือนกันเลย เพียงแต่ สีใบเนี่ยจะต่างกันตัวนี้จะออกสีทองตัวนี้จะออกสีเงินนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะออกเงินเลยค่ะ เงินเลย เนี่ย สวยค่ะเพื่อนๆ <laughs> จะมีคนมาท้วงว่าสวยหลายรอบสวยมากเกินไปก็มันสวย <laughs> นะคะ ตัวนี้ก็คือแยกเง่านะคะพี่พี่ที่ร้านส้มตำเขาแยกแยกหน่อให้นะคะแม่ดอลล่าก็เอามาชำดินนะคะก็ได้ผลเลิศค่ะเลิศมาก ส่วนตัวนี้ก็คืออโกรนิมาเงินเต็มบ้านนะคะ เงินเต็มบ้าน โอ้โห คือ ไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องสภาวะเศรษฐกิจเลยค่ะ <laughs> มีเงินเต็มบ้านนะคะนี่ค่ะ ใบเขาจะออกสีเงินนะคะตัวนี้ก็คือเขาเขา โดนแดดแดดส่องก็จะไม่ชัดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดอลล่าจะบังแดดนะนี่เห็นไหมคะ เขาจะออกสีเงินไม่ใช่เขียวนะคะออกสีเงินเลยนี่ค่ะ แม่ดอลล่าก็เอามาจากสวนธรรมคีตศิลป์โคราชนะคะ ก็ชำเง่านะคะชำเง่า อ่าไม่ใช่ชำเง่าค่ะตัดกิ่งมานะคะเผอิญก็เป็นกิ่งใหญ่นะคะ ฟอร์มเขาสวยมาก นี่ค่ะ คือต้นไม้ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนี่จะเลี้ยงแบบให้ได้ฟอร์มเต็มๆสวยๆนะคะ แล้วก็จะมาจัด ตำแหน่งให้เขาอยู่ รวมๆกันเขาก็จะแบบสวยแข่งกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ การเลี้ยงอโกรนิมาไม่ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆง่ายมากการขยายพันธุ์ก็ง่ายมากนะคะ ง่ายจริงๆค่ะ ง่ายสุดๆไปเลยนะคะ วิธีที่แม่ดอลล่าแนะนำก็คือการชำน้ำนะคะชำน้ำ เอากิ่งหักกิ่งมาชำน้ำแล้วเขาก็จะออกรากแล้วก็เอามาลงดิน แป๊บเดียวฟอร์มเขาก็จะมาเต็มๆอย่างนี้นะคะ สวยสดงดงามนะคะ ไม้ฟอกอากาศนะคะ ไม้ฟอกอากาศ แต่ก่อนเนี่ยอโกรนิมาเนี่ยเป็นไม้ในกระแสเลยนะคะ ราคาพุ่งมากค่ะ ประเภทแก้วกาญจนานี่ โอ้โห หกหลักค่ะ ตอนนี้ราคาเบาเบา แต่ความสวยงามของอโกลนีมาเนี้ยไม่ได้ลดลงตามราคาเลยนะคะ ถึงราคาเขาจะเบาขนาดไหน แต่ความสวยงามของเขาก็ยังแบบยังยังเลิศอยู่นะคะ ยังสวย ยิ่งเราเลี้ยงแบบ แบบตามความชอบของเขานะคะ เขายิ่งให้ใบที่สวยงาม นี่ ของแม่ดอลล่านะคะ คือกระแสของต้นไม้นี่ก็จะวนไปเวียนมานะคะ ฉะนั้นเราจะตามกระแสอย่างแม่ดอลล่าเนี่ยก็จะไม่ตามกระแสนะคะ ชอบตัวไหนก็จะปลูกตัวนั้น แล้วก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อเรามีต้นกล้าหรือว่าต้นพันธุ์ของเรานี่เยอะ เมื่อไม้ตัวนั้นเป็นกระแสเราสามารถที่จะแบ่งขายแล้วก็ทำรายได้ให้เราได้นะคะ แม่ดอลล่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆตามใจรักนะคะเพื่อนๆ พอได้อโกรนิมามาก็ถุงเงินถุงทองก็ไม่ drop นะคะ ยังแบบ โอ้โห ยังแบบไม่ยอมแพ้ใครนะคะ ถุงเงินถุงทองนี่ก็ นี่ค่ะ นางคลี่ใบแล้วค่ะ ทองครับทองอร่ามเลย ถุงทองอร่ามเลยนะคะ อือหือ ภาษาผู้ไทยเรียกว่า เห็นแบบนี้ อาการแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้เขาเรียกว่า สะออนจอนจ๊อก <laughs> คือแบบ โอ๊ย แบบ ภาษา ภาษา ภาษากลางใช้คำไหนดี แบบเห็นแบบนี้แล้วแบบมันโดนใจ มันถูกใจแล้ว เราแบบ อย่างเราไม่มีนี่แบบ มัน มันเกิดอาการแบบเหลือใจอย่างเงี้ย โอ๊ย เหลือใจความงามของ ของ ของต้นไม้ดอกไม้นะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าก็มาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะ วันนี้เรื่องอโกรนิมาที่เลี้ยงนะคะ สวยสดงดงามค่ะ พอแม่ดอลล่าถ่ายคลิปเสร็จก็ต้องเก็บเข้าตัวอาคารนะคะ อันนี้ก็คือเอาออกมาโชว์นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ